สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอิ๋วก็อยู่ที่กรุงเทพนะคะก็ วันนี้มาอัปเดตในเรื่องของ Marketing ออนไลน์นะคะแล้วก็วันนี้นะคะ <laughs> อิ๋วนะคะก็จะมาบอก trick ของการ ทาลิปสติกยังไงนะคะหลายคนถามเข้ามาเยอะมากช่วงหลังๆว่าเฮ้ยทำไมแบบเวลาอิ๋วทาลิปสติกแล้วเนี่ยทำไมดูแบบดูออร่าจับดูทายังไงแล้วปากแบบ in trend ปากเบิร์นเบลอเบลอ ละมุนละมุนอะไรอย่างนี้นะคะวันนี้ก็ถือโอกาสนะคะ มาใช้สถานที่ที่นี่สวยงามมากนะคะรามาการ์เด้นค่ะวันนี้อยู่รามาการ์เด้นนะคะแล้วก็จะในช่วงบ่ายเนี้ยนะคะก็จะมาเติมหน้าแล้วล่ะแล้วก็เชื่อว่าทุกคนอ่ะเวลามาสัมมนาหรือมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องการความโดดเด่นแล้วก็อาจจะต้องพกเครื่องสำอางมาเติมหน้ามาซับหน้าด้วยใช่ไหมคะทีนี้นะคะ เวลาเราเติมหน้าเราซับหน้าเราก็ต้องเติมลิปสติกนะคะเดี๋ยววันนี้อิ๋วก็จะซับหน้าด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะทาลิปสติก ให้ดูปากเบิร์นปากเบลอปากเหมือนโดนผึ้งต่อยมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นเทรนด์อยู่ตอนนี้นะคะทุกคนถ้าสาวๆเนี่ยดูตาม IG follow ดาราหรือว่าจะเป็นเซเลบอะไรต่างๆหรือนางแบบนะคะตอนนี้คือกระแสกำลังมาก็คือปากเบิร์นปากเบลอค่ะทาลิปยังไงก็ได้ดูให้เหมือนไม่ตั้งใจอะค่ะสมัยก่อนเนาะเวลาทาลิปเราต้องแบบหุยปากแบบ ปากเขาเรียกว่ายังไงคมกริบใช่ไหมคะขอบปากคมกริบดูแบบดูแล้วแบบให้มันเฉียบให้มันเนียบใช่ไหมสมัยนี้ไม่ค่ะเทรนด์การทาปากสมัยนี้เนี่ยคือทายังไงก็ได้ให้มันดูเบลอเบลอดูเหมือนสาวน้อยกำลังฝึกแต่งหน้าอะไรอย่างนี้เบิร์นเบิร์นเบลอเบลอดูเหมือนไม่ตั้งใจแล้วขอบเบิร์นเบิร์นเบลอเบลอนะคะวันนี้เดี๋ยวอิ๋วจะบอกว่าอิ๋วทายังไงนะคะอันดับแรกคือเดี๋ยวเรามาซับหน้ากันก่อนเลยเห็นไหมคะว่าในช่วงบ่ายเนี้ยแต่งหน้ามาตั้งแต่เช้ามันก็จะมีแบบว่ามันก็จะมีแบบความมันน้ำมันส่วนเกินบนผิวหน้านะคะอันนี้นะคะเราก็จะซับหน้ากันก่อนนะคะปกตินะคะเวลาอิ๋วจะซับหน้าเวลาออกมาข้างนอกเนี่ยอิ๋วจะมีแบบว่าเขาเรียกว่าฟองน้ำคู่ใจนะ <laughs> อยู่ก้อนหนึ่งนะคะก็อิ๋วจะใช้ฟองน้ำตัวนี้ซับเข้าไปนะคะ บางคนอาจจะใช้กระดาษซับมันแต่โดยส่วนตัวอิ๋วแล้วนะคะก็ไม่ค่อยชอบกระดาษซับมันเท่าไหร่กูรูอิ๋ว FC ขอบคุณค่ะคุณแอน <laughs> คุณค่ะเป็น FC เลยใช่ไหม ตื่นเต้นนะเนี่ยครูแนนเข้ามาดูนะคะ ถึงไหนแล้วเราพูดถึงไหนปกตินะคะ ก็จะใช้กระดาษซับมันใช่ไหมคะแต่โดยส่วนตัวอิ๋วเราก็ไม่ค่อยเน้นกระดาษซับมันเท่าไหร่เพราะว่าเรารู้สึกว่ายิ่งซับเนี่ยน้ำมันมันก็ยิ่งผลิตนะคะก็เลยมีความรู้สึกว่าใช้ซับที่แบบใช้ ฟองน้ำคู่ใจของเรานี่แหละติดมาด้วยนะคะก็ จะใช้ฟองน้ำแบบนี้นะคะซับเข้าไปนะคะก่อนที่จะลงแป้งนะคะ สวัสดีค่ะ คุณแจง JNG แจงบิวตี้นะคะ สวัสดี สวัสดี โอ้โห วันนี้เพื่อนเข้ามาดูเพียบ มาเป็นหน้าม้าให้เพียบเลย <laughs> วันนี้จะมาทาปากเบิร์นเบิร์นเบอร์เบอร์นะคะซับมันเสร็จแล้วนะคะ ด้วยฟองน้ำนะคะ อิ๋วก็จะเติมแป้งนะคะ ซึ่งแป้ง ก็จะเป็นแป้งผสมรองพื้นนี่แหละค่ะ คือถ้าสมมติว่าใครไม่ชอบความที่แบบว่ามันดูทื่อนะคะ ก็อาจจะซับแล้วก็เติมหน้าได้เลยนะคะ แต่วันนี้นะคะ อิ๋วอยู่ในแสงที่มันเป็นโรงแรมเนาะ ก็ต้องบอกเลยว่าแสงโรงแรมเนี่ยไฟเขาจะเยอะนะคะ จะแต่งหน้าแบบ เวอร์แค่ไหนก็ได้ <laughs> เพราะว่าเราต้องถ่ายรูปรวมหมู่เราต้องโดดเด่นนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วทักทายอิ๋วบ้างนะคะ อย่าปล่อยให้อิ๋วพูดอยู่คนเดียวนะ วันนี้ก็คิ้วสะดุ้งมานะจ๊ะ คิ้วสะดุ้งวันนี้ตื่นแต่เช้าเลย นะคะ อิ๋วก็ซับแป้งนะคะ ไปที่หน้าก่อนนะคะ อันนี้ก็คือการเติมหน้าระหว่างวันนะคะ เวลาทีนี้ เวลาที่เราจะ ทาปากเนี่ยนะคะ ทุกคนจะไม่ลงรองพื้นที่ริมฝีปากนะคะ ทุกคนจะไม่ลงใช่ไหมคะ แต่อิ๋วบอกเลยว่าตอนที่ลงรองพื้นต้องลงให้ทั่วริมฝีปากไปเลย เกลี่ยรองพื้นลงที่ปากไปเลยนะคะ แล้วจะทาปากได้สวย แล้วสีลิปสติกมันจะเป๊ะมาก สีลิปสติกมันจะไม่ drop ไม่แบบไม่ดูแบบทาไม่เต็มที่อ่ะ ใครที่ทาปากแล้วยังดูแบบ เขาเรียกว่าอะไรทานิดๆไม่เต็มริมฝีปากอย่างนั้นนะไม่เอานะคะ ทุกคน ไม่แบบไม่ professional นะคะ เราต้องแบบทาให้เต็มริมฝีปากเนาะ อันนี้คือซับหน้าเสร็จแล้วนะคะ ซับหน้าเสร็จแล้ว ตอนนี้นะคะ เสร็จแล้วปุ๊บนะคะ ก่อนจะไปที่ปากขอแบบหวีคิ้วนิดนึงนะคะ ขอหวีคิ้วนิดนึง อันนี้มันก็จะมีอุปกรณ์หวีอยู่นิดนึงนะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งรำคาญกันนะคะ หวีคิ้วนิดนึง หวีให้คิ้วมันแบบว่า เป็นรูปเป็นทรง โอเคนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บนะคะ สวัสดีน้องพัดนะคะ น้องพัดคนสวยของพี่ โอเคนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเติมปากกัน ทีนี้วิธีทาปากนะคะ มันก็จะมีแปรงอยู่2แบบนะคะ แบบแรกนะคะที่ ทุกคนใช้กันทั่วไปเลยก็คือจะเป็นแปรงประมาณนี้ค่ะ เป็นแปรงลงสีปากเลยนะคะ เป็นแปรงแบบนี้เลยนะคะ จะเรียวๆเล็กๆนะคะ อันนี้คือเราจะรู้จักกันใช่ไหมว่าเป็นแปรงทาลิปสติกนะคะ ปกติเนี่ยเขาจะใช้ตัวนี้นะคะในการตัดขอบนะคะ แต่เนื่องจากสมัยนี้นะคะ มันมีเทรนด์ของการทาปาก ทายังไงให้ปากเบิร์นปากเบลอ มันก็เลยมี trick นิดนึงนะคะ ทุกคน อันนี้เป็น trick ที่แบบไม่เคยพูดที่ไหนเลยนะ ไม่เคยพูดที่ไหนจริงๆ แล้วก็ ไม่เคยมีใครมาบอกนะคะ วันนี้อิ๋วเอาเคล็ดลับมาบอกนะคะ ก็คือ เป็นแปรงที่เราใช้กับอายแชโดว์นี่แหละค่ะ เป็นแปรงที่แบบว่าเรียวๆขนยาวๆนะคะ แล้วก็ฟูไม่ถึงกับฟูเนาะ มันจะเป็นขนยาวขนแน่นนะคะ เป็นแปรงแบบนี้นะคะ เราจะใช้แปรงตัวนี้จากทาอายแชโดว์เนี่ยมาเปลี่ยนเป็นทาลิปสติก ให้ปากเราดูเบิร์นเบอร์และลิปสติกแนบเข้าไปในเนื้อปากค่ะทุกคนนะคะ อันดับแรกนะคะ เราเลือกสีลิปสติกก่อนนะคะ สีลิปสติกที่อิ๋วชอบทานะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ผสมสีนะคะ แต่ว่าวันนี้เอาง่ายๆเนาะ อิ๋วทามาเนี่ยก็จะเป็นสีส้มนะคะ สีส้มเบอร์ 4 นะคะ Aloha นะคะ เป็น Super Color Lip ของ Giffarine นะคะ เมื่อเช้าทาสีนี้มานะคะ ทีนี้นะคะ อิ๋ว จะ mix สีให้มันสวยขึ้นนะคะ เวลาทาลิปนะทุกคนอย่าทาสีเดียว ทาสีเดียวนี้จะธรรมดาไปสำหรับพวกเรา <laughs> พวกเราเป็นสายแบบฟาดหนักฟาดแรงนะคะ พวกเราต้องทาแบบ ให้สีมันดูแบบนวลนัวปนปนกันไปอะไรอย่างนี้นะคะ จะได้ดูมีคลาสนะคะ จะได้ดูแบบ จะได้ดูแบบว่ามันไม่ธรรมดานะคะ เวลาทาลิปก็อย่าทาสีเดียวนะคะ ให้ทาผสมกันไปเนาะ สีที่วันนี้เดี๋ยวจะมาเติมเนี่ย ช่วงบ่ายนะคะ ช่วงเช้าเราจะเป็นสีส้มสดใส เดี๋ยวช่วงบ่ายอิ๋วอยากได้สีที่มันเป็น เรียกว่าออกแบบว่าแรงเขาเรียกว่าอะไรอะ fierce fierce ดีไหม <laughs> ออกแบบดูแล้วเร่าร้อนร้อนแรงนะคะ เพราะว่าจะเย็นละจะมืดละ เพราะว่าเราเป็นคนสวยตอนมืด นะคะอ่ะนะคะเดี๋ยวขอเก็บเบอร์4ไว้ก่อน เบอร์4ไม่เอาแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะทาเบอร์5นะคะ จะเป็นสีน้ำตาลแดงนะคะ คู่กับเบอร์8นะคะ เบอร์8นี่ก็คือแบบ จะแซ่บเลยค่ะนะคะ อันดับแรกนะคะ อิ๋วก็ จะใช้ คือถ้าเช็ดปากสีเดิมออกก็ได้ หรือว่าจะเติมก็ได้ แต่ว่าอันนี้ขอเช็ดออกเพื่อจะให้สีมันออกมาชัดเนาะ ทุกคนยังดูอิ๋วอยู่ไหม คุณพอลลี่สวัสดีค่ะ <laughs> ใครอยากได้เทคนิคปากสวยนะวันนี้ ปากเบิร์นเบลอนะคะ ต้องดูไลฟ์นี้เลยนะคะ ทาเบอร์5ก่อนนะคะ เบอร์5เดี๋ยวขออนุญาตดูกระจกไปด้วยเนาะนะคะ เราทาเข้าไปเลยนะคะ หรือจะใช้ที่แท่งนี้ทาไปเลยก็ได้ นะคะ แต่โดยปกติด้วยความที่แบบเราเป็นช่างเนาะ เราก็จะใช้แปรง เราใช้แปรงนะคะใช้แปรงก็ได้ ใช้แปรงให้ดูจะดูดีนิดนึง <laughs> ทาไปเลยค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นสีพื้นของริมฝีปากของเรานะคะ เวลาทาให้เต็มริมฝีปากเลย แบบนี้นะคะ อันนี้คือสีแรกนะคะที่อิ๋วทานะคะ ก็จะออกน้ำตาล น้ำตาลแบบผู้ดีผู้ดีนะคะ เบอร์5เนี่ยเขาบอกว่าเป็นสีสุภาพมาก จะทาไปไหนได้หมด งานอะไรได้หมดนะคะ เพราะเป็นสี standard นะคะ ดูสุภาพ ดูไปได้ทุกสีผิวนะคะ เติมตรงนี้นิดนึงเนาะ อ่ะนะคะ เติมนิดนึง เพราะเมื่อกี้ เช็ดขอบปากไปนะคะ อ่ะนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ ต่อไป อิ๋วจะใช้สีที่2นะคะ ทุกคนจับตามองดีๆนะคะ สีที่2นะคะ อิ๋วจะใช้สีที่2ซึ่งเป็นสีเบอร์8นะคะ เป็นสีที่แซบนะคะ แซบไม่แซบเดี๋ยวให้ดูนะ เดี๋ยวให้ดู ปึ๊บ นี่ มันจะเป็นสีคล้ายๆสีแรกแต่ว่ามันจะเข้มกว่านะคะ สีนี้ค่ะ สีนี้อิ๋วจะใช้ทาบริเวณ กลางปากค่ะ ตรงกลางปากเพื่อความที่แบบว่าไม่ธรรมดาของเรานะคะ เพื่อความที่ไม่ธรรมดาของเราเนาะ จับกระจกไม่ถนัดเลย นี่นะคะ ใช้แปรงแบบที่2นะคะ แบบแปรงอายแชโดว์นะคะ ลงเวลาลงนะคะทุกคน เพื่อให้ทุกคนเห็นชัดอิ๋วจะยื่นหน้าไปใกล้ๆ นี่เลยค่ะ ลงตรงกลางนี้ก่อนนะคะ เห็นไหมคะ สีเขาก็จะ ทุกคนภาพอิ๋วชัดไหม ถ้าชัดช่วยบอกอิ๋วหน่อยว่าภาพเนี่ยเห็นชัดไหม อิ๋วพยายามนั่งตรงที่มันเป็นแสงแบบเข้าเยอะๆนะคะ อันนี้สีที่2เห็นไหมคะ มันก็จะมีความ เห็นไหมคะ อันนี้คือทาด้านใน ทาด้านในนะคะ เห็นไหม มันก็จะไล่สีจากเข้มมาอ่อนตรงขอบนะคะ เสร็จแล้วทาปากข้างบนนะคะ เห็นไหม เห็นไหม เริ่มมีอะไรขึ้นมาแล้ว ใครที่ดูอยู่ช่วยพิมพ์มาหน่อยว่าภาพชัดไหมคะ เห็นสีชัดไหมเอ่ย ช่วยพิมพ์มาสักคนหนึ่งหน่อย <laughs> ภาพชัดไหมเอ่ย คือผู้หญิงอะวันหนึ่งเราจะเปลี่ยนสีลิปกี่สีก็ได้ทุกคน สีลิปอะมันเปลี่ยนอารมณ์นะคะ ถ้าเราเป็นคนที่ทาลิปสีเดิมๆ เราก็จะดูซ้ำซากน่าเบื่อนะคะ แต่ถ้าเราเป็นคนที่ match ชุด match สีลิปได้แบบ ให้เข้ากันนะคะ คุณก็จะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ แบบไม่น่าเบื่อ เป็นผู้หญิงที่แบบตื่นเต้นตลอดเวลา active ตลอดเวลานะคะ อันนี้คือ trick เลย เราเป็นสาวออฟฟิศหรือเป็นแบบ เขาเรียกว่าเป็นคนที่ทำงานที่อาจจะต้องแบบไปติดต่อกับ ลูกค้าหรือใครหลายๆคนเนี่ยพยายามเปลี่ยนบุคลิกอย่าให้มันซ้ำซากนะคะ จะดูน่าเบื่อนะคะ ผู้หญิงสมัยนี้เป็นผู้หญิงเก่งอยู่เชื่อว่าทุกคนมีพลังอยู่ในตัวเนาะเวลาทำอะไรเราอยากให้ผู้หญิงเนี่ยลุกขึ้นมาแบบ สตรองอะสวยแบบ เขาเรียกว่าสวยแบบมีคุณค่า สวยแบบ มีฉลาดมีไหวพริบอะไรอย่างเงี้ย บุคลิกภาพก็เป็นอะไรที่บ่งบอกถึงตัวเรานะ แม้กระทั่งสีลิปเลย นะคะ เนี่ยอิ๋วเอาลงข้างในนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บนะคะ เห็นไหมสีมันก็จะไม่ธรรมดา เสร็จแล้วปุ๊บนะคะ ทุกคน อิ๋วก็จะ ใช้ตัวเนี้ย ใช้แปรงตัวเนี้ยค่ะ เบรนนะคะ เบรนออกมาตรงขอบ แค่นี้ก็ได้แล้ว แค่นี้ก็ได้แล้ว แต่ยังไม่พอค่ะทุกคน เพราะว่าเราบอกแล้วว่า เราไม่ธรรมดานะคะ อิ๋วจะใช้ดินสอเขียนคิ้วค่ะทุกคน ดินสอเขียนคิ้ว เอามาทำเงาให้ขอบปากค่ะ ทำยังไงเหรอ จะรอดหรือจะพัง <laughs> มันต้องรอดสินะคะ อิ๋วก็จะใช้ดินสอเขียนคิ้วนะคะ ถ้าใครมีสีอายแชโดว์อยู่ที่บ้านใช้สีอายแชโดว์ได้นะคะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ แต่อันนี้คืออิ๋วไม่ได้พกมา อิ๋วจะใช้ดินสอเขียนคิ้วเนี่ยลงตรงนี้ค่ะ ใต้คาง ใต้ริมฝีปากเนาะ แล้วก็ใช้มือนะคะ เสมือนเป็นการสร้างเงาทำให้ปากเราดูอวบอิ่มมากยิ่งขึ้น เป็นไงคะ เหมือนปากอวบอิ่มขึ้นไหมคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ทาสีลิปให้มันล้น ริมฝีปากออกมา เวลาเรา ถ่ายรูป ปากเราก็จะดูเป็นกระจับนะคะ แค่นี้ก็ได้เทคนิคแล้ว เปลี่ยนสีปากเห็นไหมคะ ทำให้ ขอบปากดูแบบทันสมัย ดูเบินเบินเบอเบอดูแบบ เดินไปไหนก็ออร่าจับนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคที่เล็กๆน้อยๆที่อิ๋วเตรียมมาฝากนะคะ ถ้าใครมีไฮไลท์ก็อาจจะลงบนร่องจมูกเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ แต่อิ๋วคิดว่า สำหรับวันนี้ก็ แซ่บแล้วค่ะ สำหรับใครที่ชอบเทคนิคนี้นะคะ ก็ช่วยกันแชร์นิดนึงนะคะ <laughs> ช่วยอิ๋วแชร์นะคะ เดี๋ยวอิ๋วขอ ไปอบรมต่อนะคะ ขอไปอัปเดต marketing ออนไลน์ต่อ ตอนนี้ได้ยินเสียงครูเรียกในห้องแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย